ไปเล่เมื่อแรแต่ว่านะครับน้องยอมเป็นวันแรกในการเปิดบริการรักษาผู้ป่วยโควิด
ค่ะ
-19 หรือว่า UCEP Plus นะครับโดยจากการสอบถามชาวภูเก็ตพบว่าส่วนใหญ่ให้ความมั่นใจในสิทธิการรักษาครับ โดยผู้สื่อข่าว NBT ภาคใต้ลงพื้นที่ยังคลินิกอุ่นใจเพื่อสอบถามความเห็นประชาชนที่มารอตรวจหาเชื้อโควิด -19 แบบ RT-PCR พบว่าส่วนใหญ่มีข้อกังวลเรื่องสิทธิการรักษานะครับซึ่งแม้สปสช.จะปรับแนวทางในการรักษาโทษโควิด -19 ออกจากโรคฉุกเฉินเพราะหลายคนเนี่ยมีสิทธิ์รักษาตามสิทธิ์ที่ตัวเองมีนะครับเช่นสวัสดิการข้าราชการประกันสังคมบัตรทองมีหลายคนก็วางแผนนะครับทำประกันสุขภาพโควิดมาก่อนหน้านี้แล้วจึงไม่มีความกังวลในเรื่องค่าใช้จ่ายครับน้องยอม
ค่ะ สำหรับหลักเกณฑ์วิธีการแล้วก็เงื่อนไขของ UCEP Plus เนี่ยค่ะเข้าแบ่งผู้ป่วยเป็น3กลุ่มด้วยกันค่ะก็คือกลุ่มสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีแดงโดยผู้ติดเชื้ออาการสีเหลืองแล้วก็สีแดงเนี่ยค่ะสามารถที่จะเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลทุกแห่งรักษาจนหายได้เลยค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายและถ้าเกิดว่าอาการรุนแรงขึ้นมีความจำเป็นต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลอื่นในเครือข่ายก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยหรือว่าญาติผู้ป่วยค่ะประสงค์จะไปรักษาโรงพยาบาลอื่นนอกเครือข่ายอันนี้แหละที่ว่าต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองค่ะส่วนผู้ป่วยอาการสีเขียวค่ะก็จะให้เข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลตามสิทธิ์โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายและถ้าเกิดว่าจากอาการดีๆอยู่ใช่ไหมอยู่ๆเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือว่าสีแดงเนี่ยค่ะก็สามารถส่งต่อไปยังโรงพยาบาลอื่นได้โดยใช้สิทธิ์ UCEP Plus นี้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับสิทธิ์ <coughs> UCEP Plus เนี่ยนะครับก็เป็นสิทธิ์รักษาพยาบาลที่เราใช้กันมาตลอดค่ะน้องยอม
ค่ะ อืม
ก็คือมีทางสวัสดิการเองก็ไปกับบัตรข้าราชการนะสปสช.และก็ประกันสังคม
บัตรทอง อ่า ค่ะ อ่า
สามสิทธิ์เนี่ยเดิมเนี่ยเราเดินทางไปเยี่ยมญาติที่นครเราป่วยเนี่ยก็ค่ารักษานคร
อืม ค่ะ
อันนี้กรณีที่เป็นผู้ป่วยสีแดงและสีเหลืองแต่สีเขียวรักษาพยาบาลตามสิทธิ์ที่ตัวเองมีนะครับอยู่โรงพยาบาลไหนก็ไปโรงพยาบาลนั้นนั่นเองนะครับ
ค่ะ ตามสิทธิ์ที่ตัวเองมีอยู่ อืม ค่ะ